เรื่องสามแก้ค่ะสามแก้มีอะไรบ้างติดตามในซินแสแน่จริง ซินแส แน่จริง
แน่จริง
อาจารย์คะ
อ่า
สามแก้อาจารย์จะชวนแก้เรื่องอะไรบ้าง
เรื่องแรกสำหรับใครก็ตามที่แก้แบบว่าที่บนน่ะบนบานศาลกล่าวแก้บนหาคุณขาหลายคนโดยส่วนใหญ่ในอดีตนะฮะเคยบนบานศาลกล่าวไว้แล้วลืม
อ๋อ
คุณเองตั้งแต่ตอนเล็กๆจนโตมาบางทีบางคนแบบบนไว้แล้วก็ลืมอ่ะเอ๊ะขอเรื่องเรียนบ้างขอเรื่องความรักบ้างขอเรื่องอะไรแล้วลืมแก้ทั้งหมดเรามีวิธีการแก้แล้วใครหลายคนฟังคลิปนี้นะคะคุณจะต้องไปแก้เพื่อความโชคดีนะคะ
ค่ะ
วิธีการเป็นแบบนี้ค่ะให้เราเตรียมกล้วยหอมหนึ่งหวีส้มห้าผลทองคำเปลวพวงมาลัยหนึ่งพวงและน้ำหนึ่งแก้วคุณขาหลังจากนั้นเนี่ยออกไปนอกชายคาบ้านเนาะหันไปทางหน้าบ้านค่ะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานค่ะคุณขาโดยที่คำกล่าวขอขมาเนี่ยเราจะไว้ในเพจนะคะ
ค่ะ
Facebook ของข่าวช่องแปดให้คุณสามารถไปอ่านตรงนั้นได้นะคะแล้วคุณทำตามวิธีนี้ค่ะเพราะการแก้บนสำคัญคุณขาใครหลายคนเนี่ยชีวิตไม่ดีขึ้นชีวิตตกอับชีวิตมีปัญหาเพราะโดยส่วนใหญ่ลืมเอาไว้ว่าเอ๊ะเราบนอะไรไว้เราไม่ได้แก้ทำแบบที่ฉันว่าแล้วคุณจะโชคดีสมความปรารถนาค่ะ
อ่า อืม อืม ค่ะแล้วต้องวางทิ้งเอาไว้นานแค่ไหนคะ
จริงๆหลังจากเราอธิษฐานเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราวางให้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะหลังจากนั้นก็ลาของทั้งหมดมานะคะให้บริวารหรืออาจจะแบบไปทิ้งก็แล้วแต่ไม่ได้ซีเรียสคุณขา
อืม อืม ค่ะอาจารย์อาจารย์ให้เตรียมกล้วยหอมหนึ่งหวีส้มห้าผลทองคำเปลวพวงมาลัยหนึ่งพวง
ค่ะ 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 ค่ะ
น้ำหนึ่งแก้วอันนี้ถามเผื่อบางคนบอกว่าฉันเงินน้อยฉันไม่มีเงินซื้อของพวกนี้ครบหรอกเอาแค่พอตามกำลังได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะจริงๆอธิบายแบบนี้ท่านผู้ชมต้องบอกว่าใครหลายคนจริงๆแล้วเนี่ยแค่มีจิตเจตนาว่าเราเนี่ยอยากจะแก้คุณนำมือสองมือไปพนมนอกชายคาบ้านเท่านี้ก็ได้คุณขา
อ๋อค่ะนี่คือแก้ที่หนึ่งแก้บนนะคะ
เนาะแต่ ใช่ค่ะ สำหรับในกรณีที่สองค่ะสำหรับการแก้จนอันนี้คือเคล็ดลับของคนโบราณสมัยก่อน
แก้จน
ถูกไหมคะเขาบอกแบบนี้ค่ะโดยส่วนใหญ่เวลาเราไปวัดวาอารามต่างๆเนี่ยจะมีกล่องอยู่กล่องนึงเขียนว่าชำระหนี้สงฆ์คุณฟังดีๆนะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีกล่องที่เขียนอยู่ในวัดวาอารามต่างๆว่าชำระหนี้สงฆ์คุณโดนตรงเข้าไปเลย
อืม
นะคะแล้วคุณนำเงินเนี่ยที่ลงท้ายด้วยเลขแปดเช่นวันนี้คุณอาจจะมีงบประมาณแปดบาท
ค่ะ อ่า
แปดสิบแปดบาทแปดร้อยแปดสิบแปดบาทหรือหนึ่งร้อยแปดบาทแล้วแต่คุณขาให้ลงท้ายด้วยเลขแปดคุณแล้วไปตั้งจิตอธิษฐานตามรายละเอียดที่ฉันทำไว้ให้เนี่ยฮะซึ่งไปดูได้ทาง เฟซบุ๊กของข่าวช่องแปดนะคะคุณขา
ทำไมต้องแปดคะอาจารย์
จริงๆเลขแปดเนี่ยมันคือเลขการเปลี่ยนชีวิตเลขพลิกชีวิตหรือเป็นเลขที่ทำให้คุณเนี่ยแก้ในทุกเรื่องราวทั้งหมดนะคะแล้วนำไปหยอดให้ชำระหนี้สงฆ์เขาบอกว่าการที่เรามีโอกาสส่วนช่วยค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์เนี่ยจะส่งผลให้เราเนี่ยฮะปลดเปลื้องในเรื่องหนี้ในยุคปัจจุบันให้เราดีขึ้นคุณขาคุณต้องลองไปทำฮะ
อืม อ๋อ ค่ะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะเดี๋ยวเราจะใส่เอาไว้ให้ในข่าวช่องแปดตามโซเชียลช่องทางนี้ของเรานะคะแก้ที่สามค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะคุณขา แก้ดวงตก
อ๋
คราวนี้ใครหลายคนโดยส่วนใหญ่ฮะคุณขาเขาบอกว่าเรื่องดวงตกเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบหลายคนปฏิเสธไม่ได้คุณขาบางคนก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีให้ชีวิตแบบประมาณว่าให้ดีขึ้นทำไอ้นั้นก็ซวยไอ้นี่ก็ซวยทำนั่นก็มีปัญหาคุณขาอันดับแรกเลยคุณขาถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เราฮะไปล้างห้องน้ำวัดนะคะคุณขาไปล้างห้องน้ำวัดดิฉันบอกแบบนี้
อืม อืม
อันนี้ส่งของการล้างห้องน้ำวัดนี่เลิศมากคุณ
ค่ะ
คุณรู้ไหมว่าการที่เป็นห้องน้ำปลดทุกข์อะเนาะ
อืม
พอเราเข้าไปเนี่ยฮะให้เราเตรียมอุปกรณ์เช่นไออุปกรณ์ล้างห้องน้ำต่างๆเนาะแล้วก็ทำความสะอาดนะคะแล้วก็เช็ดอะไรเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ใช้น้ำยาใช้แปรงถูถูถูแล้วน้ำลาดไปหนึ่งถังฮะบอกให้ชีวิตของข้าพเจ้าที่ติดขัดอยู่ตอนนี้ขอให้มันเคลียร์ออกไปให้หมดเลย
อ๋อ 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 เดี๋ยวต้องไปล้าง
ล้างห้องน้ำวัดเนาะหลังจากนั้นตกช่วงกลางคืนคุณขาเขาบอกถ้าเกิดสามารถที่จะสวดมนต์ได้เขาเรียกคาถาอยู่เย็นเป็นสุขดิฉันให้เรียบร้อยแล้วท่องคาถาเนี่ยให้เป็นนิดคุณขาเป็นเนืองนิดแล้วคุณจะโชคดีเรื่องการแก้ดวงตกได้ดีค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก็แล้วกันนะคะ บทคำอธิษฐานต่างๆ
ค่ะ
และคาถาต่างๆ อันนี้ถือว่าเป็นสามแก้ชีวิตจะดีขึ้นนะคะคุณผู้ชม
สามแก้คุณขา